มีปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีซีสต์
ค่ะ ซีสต์ที่นิ้วมือค่ะ
ที่นิ้วมือแล้วก็เป็น
ค่ะ ต้อลม
ต้อลมอันไหนรุนแรงสุด
ค่ะ ข้อเข่าค่ะ
ข้อเข่าคืออาการเป็นยังไงครับ
ปวดบวมนะคะแล้วก็มีถุงน้ำใต้ข้อพับ แล้วก็จะมีอาการปวดนะคะปวดเพราะว่าปวดเหมือนว่าเส้นเอ็นอักเสบนะคะจะนั่งก็ปวดนอนก็ปวด
เป็น ข้างใดข้างไหนครับ
ข้างซ้ายค่ะ
ข้างซ้ายข้างเดียว
ใช่ค่ะ
ทราบสาเหตุไหมครับ
เอ่อเกิดจากกระดูกผุกระดูกพรุนค่ะแล้วก็อาการของกระดูกผุกระดูกพรุนนี่นะคะมันปวดปวดมากๆเวลาเรานั่งทำงานนะคะ
อืม
ขาจะบวมบวมสองข้างนี่จะผิดผิดปกติเลยค่ะ
ก็คือข้างที่ปวดเนี่ยจะบวมมาก
กระดูก ถ้าจริงมันเป็นสองข้างแต่ข้างนี้จะแรงมากกว่า
ครับ
นะคะเอ่อมันปวดปวดกระทั่งว่าลึกเข้าไปในกระดูกค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็จะบวม ตั้งแต่บ่ายถึงเย็นบวมบวมเสมอกันหมดเลย
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็เวลาเรานวดน้ำมันมันก็ไม่ร้อนเพราะมันปวดข้างในกระดูก
ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกค่ะ
อ๋อคุณหมอบอกไงครับตอนนั้น
คุณหมอบอกว่า ก็ต้องกายภาพบำบัดโดยวิธีการ ตามที่คุณหมอแนะนำ หมอให้ยาบำรุงข้อเข่ามาค่ะ
เป็นยาบำรุงข้อเข่า
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือทานแล้วคุณหมอบอกไหมครับว่าจะเป็นยังไงฮะ
ก็ไม่ได้ดีขึ้นค่ะก็ดีขึ้นเป็นบางช่วงเมื่อมันหมดยาแล้วเราก็เป็นอีกก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น
อ๋อแสดงว่าช่วงที่ทานยาก็รู้สึกดี
ดีค่ะ
ไม่บวม
บวมก็ยังเป็นแต่ไม่ได้ลดไปมากมายอะไร
ยังเจ็บไหมฮะ
เจ็บค่ะ
แต่ก็ยังเดินได้
เดินได้
เอ่อ
เดินได้แต่ว่าทรมานนะคะเวลาเรายืนนานๆนะมันจะ มันหนักค่ะหนักเลยเพราะมันบวมมากบวมสองข้างลงไปเลยค่ะ
นานไหมครับกว่าจะหาย
นานค่ะ จนกว่าเย็นจนกว่ารุ่งขึ้น นะคะคือคืออาการของที่เป็นมากๆ
อืมเสร็จแล้วตอนหลังมันมาหายได้ยังไงฮะ
หายเพราะบิมค่ะ
เพราะบิม
ใช่ค่ะ ดิฉันทานน้ำมังคุดค่ะลูกสาวคุณอัญชลีเขาแนะนำให้ทานค่ะเพราะว่าตอนนั้นแม่คุณพ่อป่วยและคุณแม่ก็ดูดูแลคุณพ่อนะคะ
โอ้ ครับ
คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งหลอดอาหารแต่ตอนนั้นยังไม่เจอบิมนะตอนคุณพ่อเป็นนะ
อืม
ดิฉันดูแลสามีโดยฟีดอาหารตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
อืม
ตัวดิฉันเองไม่ดูแลเลยเพราะว่า สามีสำคัญกว่าเพราะว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
ลูกสาว
ใช่คุณ
มาบอกว่าบิม
ใช่ค่ะ
จะช่วยได้
ช่วยได้
เธอบอกยังไงครับ
เธอบอกคุณแม่แม่หยุดยาอย่างอื่นหมดเลยนะคะ แม่แม่เชื่อหนูเถอะ
อืม
เขากราบค่ะ
ลูกสาวกราบ
ใช่ค่ะ
ขอให้ทานบิมดู
ใช่
โห
ลูกสาวลูกสาวอยู่ที่นี้ป่ะ
ลูกสาวมาด้วยป่ะคะโอ้
อ่ ปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
ทำไม เออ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  อันนี้เรียกว่า ลูกกตัญญูจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะทานดูทาน
จำได้ไหมครับว่าทานสูตรสีอะไรครับ
ดิฉันทานน้ำมังคุดนะคะเช้าครึ่งครึ่งสองนะคะ
เช้าครึ่งซอง
แล้วแล้วก็กลางวันก็สีชมพูสองแคปซูลค่ะ
สีชมพูสองแคปซูล
ตอนเย็นอีกสองแคปซูล
ก็วันละสี่แคปซูล
ค่ะแต่น้ำมังคุดทานวันละหนึ่งถุงแล้วดิฉันแบ่งมื้อทานค่ะพอตอนเย็นดิฉันทานก่อนนอนประมาณหนึ่งชั่วโมง
นะครับแต่เช้าเนี่ย อ๋อก็คือ
นะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ถ้าตามสูตรนะฮะของคุณวิภาใครจะเอาไปใช้ก็ไม่สงวนนะฮะ
ดีขึ้นมากๆเพราะว่าดิฉันเป็นน้ำใต้ข้อพับนะจะเป็นอะไรที่ทรมานค่ะเราจะนอนเหยียดเท้าถ้าเหยียดไม่ถูกท่าเราก็จะปวดมันปวดเหมือนว่ากล้ามเนื้อนะคะมันจะวิ่งอันนี้สมมุติว่านี่เป็นข้อพับนะคะมันจะวิ่งเส้นอย่างเงี้ยค่ะยาว
มันจะตึง
ตึงปื๊ดปื๊ดไปตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ
พับก็ไม่ได้ยืดสุดก็ไม่ได้
ขอโทษค่ะขึ้นขึ้นรถนะคะต้องเพราะว่าเวลาเรานั่งเราต้องเบี่ยงมาใช่ไหมคะ
ครับ
เราต้องใช้มือช่วยเพื่อจะให้ขึ้นจาก ประตูรถขึ้นมาบนรถใช่ค่ะ
คือมันไม่มีแรงอะ อืม
ถึงขนาดนั้นนะคะ
คุณป้าวิภาทานอยู่นานแค่ไหนถึงเห็นว่ามันมีผลกับตัว
อ๋อ
กับตัวคุณป้าวิภาเอง
ต้นๆก็ทานประมาณสิบวันสิบห้าวันเต็มที่แล้วคือโอเคเลยค่ะหมายถึงว่ารู้สึกว่าดี้ขึ้นดีขึ้นจนมันต้องว่ารับประทานยาแผนแผนปัจจุบันก็ไม่ทาน
โอ
ขณะนี้ดิฉันทานมาหนึ่งปีกับหกเดือนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดหมายถึงว่าเช็คร่างกายต้องไปให้คุณหมอเช็คนะคะ
มีสารพวกสเตียรอยด์อะไรที่เขาเชื่อว่ามันช่วยทำให้
ไม่ ไม่ไม่มีค่ะเพราะว่าทำมาจากฝรั่งมังคุดงาดำบัวบกถั่วเหลือง <laughs> จำได้หมดเพราะว่าดิฉันจะดูทีวีนะคะช่อง
<laughs>
ที เอ็น เอ็น นะคะ
ครับ
อ่าแปด ที เอ็น เอ็น สอง จะดูอย่างคุณต้นก็จะเจออยู่บ่อยๆนะคะ
คือนี่ศึกษาด้วย
ศึกษาค่ะ
ไม่ใช่สักแต่ว่าทานเข้าไปอย่างเดียว
เราต้องค้นหาว่าเราทานเราถูกไหมเราโดนเขาหลอกไหมใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเราทานและเราดีเราจะได้แบ่งปันให้คนอื่นเขารับประทานด้วยเพราะดิฉันเป็นคนว่า
ครับ
ถ้าเราช่วยใครใครเขาดีขึ้นเราจะสบายใจและเราจะมีความสุขนะ
อืม โอ้โห
ค่ะ
นี่แม้กระทั่งตัวเองนะครับอาจารย์พิเชษครับขอรบกวนนิดหนึ่งครับอาจารย์
ค่ะ
สิบกว่าวันถึงเห็นผล
ครับ
กรณีนี้ผม ความคิดเห็นผมว่าค่อนข้างรุนแรงไหมฮะ
ถึงเห็นผลหรือว่าสิบกว่าจะเห็นผล
สิบกว่าวันเนี้ฮะถึงจะเห็นอาการว่ามันดีขึ้น
สิบกว่าวันก็เป็นเวลาที่เราควรจะหวังได้
อืมอืม
เพราะการทดสอบแคปซูลของเราที่คุณวิภาเขาใช้เนี่ย
ครับ
สี่แคปซูลต่อวันเราทดสอบที่วันที่สิบห้า
อืม
ถ้าหากว่ามีการกินถึงสิบห้าวันแล้วเราจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ถ้าไม่เกิดขึ้นก็แสดงว่าอาการที่คิดว่าจะเป็นมันไม่ใช่
ครับ
นะครับทีนี้อย่างกรณีคุณวิภาใช้น้ำมังคุดด้วยแล้วก็แคปซูล
เช้าขึ้นสอง
อ่าแคปซูลสีชมพูด้วย
ครับ
แล้วทั้งคู่เนี่ยมันมันไปออกฤทธิ์เสริมกัน
อืม
นะครับผมจะขอเริ่มจากน้ำมังคุดก่อน
ครับ
การทดสอบของน้ำมังคุดน้ำมังคุดของเราเนี่ยเราให้คนดื่มวันละหนึ่งซอง วันละหนึ่งซองเวลาไหนก็ได้นะครับวันละหนึ่งซองเป็นเวลาสิบห้าวันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู
ครับ
ไม่จะออกมาดูว่ามันมันสวยมันกลมหรือไงเจาะมาดูเพื่อจะดูว่าเมื่อเปรียบเทียบเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ดื่มน้ำเปล่าๆแล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วสิ่งที่เราพบก็คือกราฟนี้นะครับกราฟที่เห็นบนจอนี่แหละครับ
<laughs> ดูในห้องแลบอะนะฮะ ครับ
เราจะพบว่าเมื่อเราวัดเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า ที เอช หนึ่ง T helper หนึ่งเนี่ยมันลดลง เวลาที่ ที เอช หนึ่ง มันมีอยู่ในร่างกายในปริมาณที่สมดุลร่างกายของเราอยู่ในสภาพที่ดี
ครับ
ถ้ามีมากเกินไปก็เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
อืม
ถ้าคนที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเองก็คือ ที เอช หนึ่ง เยอะไปเราต้องลดลงมานะครับโอเคน้ำมังคุดมันทำให้ลดลงมานะครับประการที่หนึ่งและน้ำมังคุดทำให้การแพ้ภูมิตัวเองจาก
ครับ
ที เอช หนึ่ง มากไปลดลงนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมต้องพูดต่อไปว่าไอ้สีส้มเนี่ยคือคือผลที่ได้จากดื่มน้ำมังคุด สีน้ำเงินสีฟ้าก็ดื่มจากได้จากผลจากการดื่มน้ำเปล่าน้ำปกตินะครับแล้วเราวัดสารซึ่งเม็ดเลือดขาว
ครับ
ที เอช หนึ่ง มันหลั่งออกมาสามตัววัดแล้วเราก็เปรียบเทียบกันแล้วก็บอกว่าโอเคจากสารที่เราวัดได้ ที เอช หนึ่ง มันเพิ่มขึ้นน้อยลงยังไงนะครับ
ครับ
ตรงนี้ตอนตอนกลุ่มแรกนี่ก็จะพบว่า ที เอช หนึ่ง เนี่ยมันลดลงนะครับและเมื่อมันลดลงอาการแพ้ภูมิตัวเองซึ่งเกิดจาก ที เอช หนึ่ง ในคนที่มีมากไปมันก็ย่อมจะลดลงนะครับต่อมาครับพอมาดู ที เอช สอง นะครับ ที เอช สอง ลดลงชัดเจนมากเลย
ครับ
นะครับแล้ว ที เอช สอง เนี่ยเป็นต้นเหตุเลยต้นเหตุหลักเลยของการเกิดอาการภูมิแพ้และการแพ้ภูมิตัวเอง
แพ้ภูมิ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันลดชัดเจนนะครับตัวนี้คือตัวที่ทำให้เห็นผลชัดเจนมากๆนะครับแล้วต่อมานะฮะต่อมาเรามาดู ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นตัวที่ สร้างภูมิต้านทานให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพสูงแต่ขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดการอักเสบที่ค่อนข้างสูงในคนที่มีอยู่แล้วถ้ามันมากไปก็จะทำให้เกิดการอักเสบที่มากขึ้น
อืม อักเสบขึ้น
ซึ่งก็คือการแพ้ภูมิตัวเองที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่แพ้ภูมิตัวเองเนี่ยถ้าใช้แคปซูลถ้าใช้น้ำเนี่ยห้า สิบห้าวันนะฮะแล้วก็ตรวจเลือดออกมาเลยพบว่า ที เอช สิบเจ็ด ลดลงไปครึ่งหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ดื่มน้ำเพราะฉะนั้นคนที่มี
อืม ครับ
ที เอช สิบเจ็ด สูงอยู่แล้วทำให้เกิดอาการอักเสบเนี่ยมันอาการอักเสบนั้นย่อมจะลดนะครับแล้วก็มาดูต่อไปมาดูไอ้ T regulator T regulator นี่ก็เป็นที่ทราบดีนะครับ T regulator คือตัวที่
ควบคุม
ควบคุม ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ที่มันมีมากเกินไปทำให้เกิดแพ้โรคแพ้ภูมิตัวเองไอ้ตัวนี้ถ้ามีมากเข้าไว้มันจะดีอาการแพ้ภูมิตัวเองก็จะถูกควบคุมไว้เราก็จะพบว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
จากข้อมูลเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวสี่ สี่กลุ่ม
สี่กลุ่ม
ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด และ T-reg ที่เปลี่ยนแปลงไปจากการดื่มน้ำคุดวันที่สิบห้ามันยืนยันชัดเจนว่าใครก็ตามที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าจะอาการทั้งหลาย
อืม
มันครอบจักรวาลนะฮะ
อืม
แล้วก็ใช้ได้ผลชัดเจนมากทีนี้คราวต่อมาครับที่ที่
แคปซูล
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแคปซูลนะครับแคปซูลนี่คือแคปซูลสีชมพูในที่คุณวิภาพูดถึงนะครับเราก็มีการวัดเช่นกันนะครับคนที่ดื่ม กินแคปซูลปกติ
ทานแคปซูล
แคปซูลแป้ง
ตัวหลอก
ตัวหลอกยาหลอกนะครับให้กินแคปซูลแป้งแล้วก็วัดเม็ดเลือดขาวดูนะครับเดี๋ยวพบว่ามันหลั่งตามปกติอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ ก็ไม่มีผลอะไร
สารสามตัวซึ่งมันมีปัญหาซึ่งเป็นตัวเป็นบ่อเกิดของอาการอักเสบทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับในร่างกายของคนที่มีปัญหาเนี่ยก็คือมีสารสามตัวนี้มากไปคือ
ครับ
ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หกแล้วก็ interleukin สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
นะครับโอเคคนที่เป็นปกติเราวัดออกมาแล้วให้มันเป็นมาตรฐานอย่างนี้นะครับแต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูของเราไปวัดดูแล้วก็พบว่ามันหลั่งอยู่แค่นี้เอง
อันนี้คือจากการเจาะเลือด
แค่นี้เอง เจาะเลือดแล้วก็เม็ดเลือดขาวมาดูครับ
ของอาสาสมัครแล้วก็เอามาตรวจดู
เพราะฉะนั้นต้นเหตุของการอักเสบมันลดลง นะแม้กระทั่งในคนปกติ ถ้าคนที่ไม่ปกติที่ไม่มีสูงมันย่อมลดมายิ่งชัดเจนใหญ่
ครับ
เพราะตรงนี้คือวิทยาศาสตร์ที่ตอบว่าเพราะเหตุใดอาการอักเสบถึงหายไปอย่างรวดเร็ว
คือที่เข่าเนี่ยเป็นอักเสบแน่
แล้วเมื่อ ครับ ครับแล้วเมื่อเสริมกับน้ำมังคุดซึ่งมันก็ออกฤทธิ์คล้ายๆกันนะเพราะสิบห้าวันนี่ผมว่าถ้าหากไปโทษนะฮะผมผมไม่ได้ถ้าหากจะไปใช้วิธีอื่น
ๆครับ
ผมว่าเป็นเดือน
อาจจะใช้เวลานานกว่านั้น
ทั้งอาการทั้งหมดเนี่ยมันมาจากต้นตอเดียวกัน ไอสารสามตัวที่หลั่งมากเกินไปในตัวคุณวิภาเนี่ย
อือฮึ อืม
มันลดลงอยู่ที่ระดับปกติ เพราะร่างกายก็ซ่อมแซมตัวเองดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะครับมันก็หายไปสารสามตัวที่พูดถึงก็คือตัวตัวนี้ครับ
อืม
ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หกและ
อืม
interleukin สิบเจ็ดนะฮะ
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ผมก็แสดงให้เห็นว่าดื่มน้ำมังคุดมันก็ลดลงนะแล้วก็ใช้แคปซูลมันก็ลดลงนะครับ
อ่าฮะ
พอลดลงตรงนี้นะครับพอลดลงอย่างนี้นะฮะมันก็ลดความรุนแรงของอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับอย่างข้อเข่าอักเสบรูมาตอยด์อาการอื่นๆทั้งหลายแหล่เนี่ยครับซึ่งก็มาเป็นต้นตอเดียวกันมันก็จะหายไปด้วยทีนี้ ผมต่อไปนิดว่า แล้วทำไมว่า มวลกระดูกซึ่งเราเคยมีปัญหาอาการอักเสบซึ่งมีปัญหาแล้วทำไมมันไม่กลับมาอีก
ครับ
แคปซูลของเรา ทันทีที่ใช้มันลดสารสามตัวนั้นแล้วมันก็ลดอาการอักเสบให้
อือฮึ
แต่สิ่งที่เราใส่เข้าไปในมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเนี่ย มันมีที่เราสกัดออกมาเนี่ย
ครับ
มันมีสารซึ่งสามารถสร้างมวลกระดูกให้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสร้างมวลกระดูกสร้างคอลลาเจน
อ่าฮะ
รวมทั้งมวลกระดูกอ่อนซึ่งอยู่ระหว่างข้อเข่าอยู่ระหว่างข้อ ซึ่งเป็นตัวคล้ายๆกับฟองน้ำป้องกันการเสียดสีกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการปวดมันก็จะไม่มีแล้วนะครับทีนี้ส่วนซีสต์ที่หายไปผมว่าเมื่อมีไม่มีการเสียดสีกันอย่างที่อาจารย์อำไพพูดอยู่บ่อยๆว่าถ้าถุงถ้าถุงน้ำมันอาจจะเกิดขึ้นจากการเสียดสีกันใช่ไหม
อืม ครับ
อาการเสียดสีกันมันหมดแล้วถุงน้ำมันก็ไม่มี
อืม
มันก็หายไป
ตอบเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านอยู่เลยเพราะผมเชื่อว่ามีผู้สูงอายุแล้วก็มีอาการ
ครับ
ที่มีอาการปวดข้อเข่าถ้าทานก็คือน้ำมังคุดครึ่งซองตอนเช้า ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วกลางวัน
ก็สีชมพูสองแคปซูลก่อนอาหารเย็นสองแคปซูลก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงน้ำมังคุดสักครึ่งเอ่อครึ่งถุงนะคะก็คือหนึ่งแก้วนะคะ
อืม
ค่ะแล้ว ระบบขับถ่ายดีมาก
ครับ
คืออะไรที่มันเหมือนเราเราเข้าห้องน้ำแล้วมันก็สะอาดไปหมดอ่ะ
อืมเพราะฉะนั้นนี่มีตัวอย่างแล้วนะครับ
<laughs> ฮะ ค่ะจริงๆค่ะเพราะว่า
สุภาพสตรีสวทั้งหลายนะฮะ ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับเพราะว่าผมตอบคำถามนี้เยอะเหมือนกันนะมีอาการเจ็บข้อเข่าเนื่องจากมีน้ำหนักด้วยสูงวัยด้วย
อาการเวียนหัวปวดหัวก็ไม่มี
หายไปหมดเลย
ค่ะไม่มีค่ะ
ครับวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะฮะ
ดีค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็ ต้องขอบพระคุณท่านดรพิเชษฐ์กับท่านอาจารย์ดรอำไพและคณะด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณป้าวิภาครับ
บิมหรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ